ร้านบะหมี่พันปี เอา บะหมี่เป็ดแห้งพิเศษครับผม คืออร่อยจัดๆต้องมาซ้ำ ซ้ำประมาณสามสิบแปดรอบได้นะเดี๋ยวมาถึงก็ตักน้ำกินกันเด้อ เป็ดเนาะ มาละบะหมี่เป็ดเราให้ดูหน้าตานี่ เป็ดแห้งนะซุปร้อนๆ แค่นี้ฮะมีแค่พริกถั่ว จบเลย นี่เป็นข้าวหน้าเป็ดนะฮะโอ้โหสีสันน่ากินมาก โอเคสำหรับคนไม่กินเป็ด ก็มีเมนูรองรับครับอย่างเช่นข้าวมันไก่ หรือจะเป็น ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะฮะบรรยากาศยามค่ำคืนนะ มาจนมืด